เลิกแล้วใช่ไหมดีแล้ว
นี่
เจ้ามังชงาย
ทำไมเล่า
ข้าสงสัยเจ้าเหลือเกินวันนี้เจ้าแต่งตัวหล่อเหลือเกิน
ใช่ปกตินี่มานี่หน้าขาวมาเลยนะ
อันนี้อันนี้ชุดใหม่ชุดใหม่อ๋อเพิ่งเพิ่งจะ
เออ อ๋อชุดใหม่ใช่ไหมเนี่ย รับรางวัลจาก
เพิ่งจะใส่วันนี้เพราะเพิ่งเป็นหนี้เขาขอบคุณคุณแม่ครับ
กราบขอบพระคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณที่มาช่วยผ่อนค่าชุดนะฮะ ขอบคุณครับขอบคุณมากๆเลย
เออ แม่เขาเห็นหรือเปล่าว่ายืนอยู่สามคน
นะ
เดี๋ยวเขาบอกให้เล่นก่อนเดี๋ยวก็ให้
อ๋อเดี๋ยวก็ควัก
เดี๋ยวควักตังค์เหรอ
นะ
ตีน
เฮ้ย
พูดถึงความรัก
ความรัก
ฉันเองมันชายกับฟ้ามุ้ยพี่เองก็รู้
โอ้รู้กันสองสามคน
ใช่
แต่ที่สำคัญ
อะไรวะ
ที่ฉันไม่ค่อยชอบเลยและไม่เข้าใจ ฟ้าอุมา
ไปอ่ะ
ชอบทำตาเยิ้มหยดย้อยทำยังไงกับฉันก็ไม่รู้ฉันไม่ค่อยเข้าใจอ่ะ
อืม
อ้าวแหมพระอุมาลักษณะท่าทางก็ต้องบ่งบอกอยู่แล้วต้องมีใจชอบเหมือนกัน
ใช่
นี่อย่าพูดอย่างนี้นะถ้าพ่อกับแม่รู้เข้ามันจะไม่ดี
มันโอ้
อ่ะ
ก็รู้เขาไม่ดีเองแค่หลังที่หลังก็บอกเขาสิว่าถ้าเกิดว่าเองยังไม่หัวใจเองไม่ว่างเองก็โยนให้ข้าสองคนก็ได้
อ่ะฮะ
นอกเรื่องในเรื่องเหมือนกันนะ
ก็พูดไป
เป็นเวลาเดียวกับฟ้าสุมาเดินทางมาหามังชงาย
สักนิดเลย แกก็ลองปฏิเสธเขาดู
ตายแล้ว
ลิเก
ตื่นเต้นจริงๆเลย
ไปหน้าไปเลยลิเกออกแน่นอน
รู้ไม่รู้ว่าพี่มังชงายนะจะว่ายังไงมั่งก็ไม่รู้เอาดอกไม้มาให้ด้วย หอมหอม เดี๋ยวเรียกก่อนพี่มังชงายจ้า
เฮ้ยเห็นไหม
พี่มังชงาย
พูดถึงมากดีเลย นะเสียง
รู้ใจฉันใช่ไหม
รู้ใจดิ
ถ้ารู้ใจไปจัดการเลย
จัดการเลยไหม
ไปจัดการเลย
เออ
พี่มังชงายจ้า
เข้ามุ้งนอนแล้ว
รู้อยู่แล้วว่าต้องมา
คุณตา
เรียก
สวัสดีค่ะ
เฮ้ยมึงคุยกับอีนี่เดี๋ยวกูรำคาญมันจะตบแม่งเลยเนี่ยเรียกคุณตา
คุยไปเถอะ
เพื่อนมันจะหงาย
อ๋อ
ดูอย่างคุณตา
ก็เห็นฟันหน้าไม่มีคิดว่าแก่แล้ว
เดี๋ยวก็ขบปลาจมูกขึ้นเลยนี่
จะว่า
นี่ ไปทำอะไรไปอาบน้ำที่ไหนมาเนี่ยฮะ ป่าที่นี่เพิ่งมาอาบน้ำ เอาหัวเราะอะไรมีอะไรบอกมาฮะ
นี่พี่มังชงายอยู่หรือเปล่า
อยู่กูคิดถึงอยู่เนี่ย
จริงนะ
เขาบ่นถึงเลย โอ้โห
เห็นไหมฉันว่าแล้วแม่เห็นไหมพี่มังชงายยังไงก็ต้องคิดถึงฉันอยู่วันยังค่ำยังไงก็ต้องเลือกฉัน
อยากเห็นเนี่ย นี่ ยามกินไม่ได้กินยามนอนก็ไม่ได้นอน
หลบหน่อยจะแอปแบ๊ว
จริงเหรอ
ยามจะนอนนะเห็นหน้าเธอเป็นรอยอยู่เป็นเพดานมุ้ง
จริงอะ
เออขนาดยามจะกินข้าวเนี่ยเห็นหน้าเธอไปลอยอยู่จานข้าว
พยายามให้เด็ก
ขนาดนั้นเลยเหรอ
เมื่อตอนหัวค่ำ
ทำไมอะ
เห็นหน้าเธอไปลอยอยู่คอห่าน เอาน้ำราดสองถังก็ไม่ยอมลงนะ บ้าพูดเล่นรออยู่รออยู่
อยู่ข้างในใช่ไหม
เฮ้ยเฮ้ยมันสั่งว่าไงวะ มันทุกทีมันอยาก
จับตัว
อยากเจอเปล่าวะ
นั่นน่ะสิ
เอาไปหากูปา
ไม่อยากเจอ
ไม่อยากเจอเหรอ
พี่มังชงาย
กูลืมไปนี่หว่า
ดูทำหน้าก็สิสงสัยจะดีใจ
ไม่ ดีใจสิเห็นไหมล่ะ
ที่ได้เจอฉันใช่ไหมล่ะ
ดีใจหน้าหมองเชียว
ดีใจที่ได้เจอฟ้าออกมาเหรอจ๊ะ
มีอะไรหรือเปล่าเฝ้ามา
จะมีอะไรล่ะก็ คิดถึงก็เลยมาหา
ถึงไม่ถึง
คิดถึงพี่
จ้ะ
นี่เจ้าคิดถึงพี่พี่ขอบใจแต่ว่าฟังไว้นะมันไม่ดีไม่งามเจ้าโดยเฉพาะแล้วเจ้าเป็นหญิงพี่เป็นชายใครเห็นเข้ามันจะไม่ดี
โถเอ้ยเดี๋ยวเนี้ยสมัยใหม่แล้วเขาไม่ถือกันแล้ว
เออไม่ถือหรอก เออ
ใครไม่ถือแต่พี่ถือพี่ไม่ชอบ
แต่ฟ้าอุมาไม่ถือ
เออ
เลขอย่างวันนี้ที่ฟ้าอุมา
อ้างแล้วครับ
ที่ฟ้าอุมามา มีของที่จะมาให้พี่ด้วยนะ
นี่ของเลย
มีของไหมพี่
จ้ะ
อะไร
นี่ไงจ๊ะ ดอกไม้ช่อเนี้ยฟ้าอุมาเห็นว่ามันสวยดีฉันก็เลยเด็ดมาให้พี่ตั้งใจเอามาให้โดยเฉพาะเลยนะเนี่ย
ดอกมะลิวันแม่ไงวันแม่
ฟ้ามาเจ้าเอ๋ย ใช่ว่าพี่นั้น จะรังเกียจด้วยของกำนันที่เจ้ามาให้ แต่นี่นะเลยของกำนันที่เจ้านั้นหมายจะมาให้ชาย ฟังไว้นะ จะเปรียบเปรยเอ่ยเจ้าแล้ว ก็เหมือนต้นข้าวที่อยู่ณกลองกลางทุ่งนา หากว่ามีคุณค่าอุดมไปด้วยคุณประโยชน์ ออกรวงออกช่อ มักจะโน้มกิ่งลงมาแตะดินแต่กับเจ้าหาได้เป็นเช่นนั้นไม่ จะเป็นได้ก็เพียงแค่ต้นข้าวที่ชูช่อ ยังไม่มีด้วย คุณค่าอุดมไปด้วย
พี่มังชงา
ไม่ต้องไปเอามาพบท ใส่เข้าไปเลย
เดี๋ยว
ฮะ
ฉันกำลังตั้งใจฟัง
อะไร
ไอ้ข้างหลังมันตะโกนมาให้พูดตามมันอย่างเงี้ยมันเล่าแล้วมันก็ออกมาเนี่ยต้องเข้าใจหน่อย
เออ
เจ้านั้น
อย่าไปพังมันอยู่ข้างหน้าแล้วจัดการก่อนเลย
แล้วนี่ดอกอะไร
ดอกซ่อนกลิ่นจ้ะ
ถ้าเป็นเช่นนั้นพี่ขออยากอยากจะเปลี่ยนดอกชื่อดอกนี้เปลี่ยนจากดอกซ่อนกลิ่น
ในเมื่อฉันให้พี่แล้วพี่อยากจะเปลี่ยนเป็นอะไรฉันก็ยอมตามใจพี่ทุกอย่างจ้ะ
ดอกซ่อนกลิ่นคงจะไม่เหมาะไม่ควรกับเจ้าที่นำไม้พี่ถ้าพี่จะเปลี่ยน ขอเปลี่ยนเป็นดอกซ่อนชู้ก็แล้วกัน
พี่มันใช่ไหม
ไปเปลี่ยนทำไมเนี่ยเออ หมูเข้าปากก็ไม่ยอมกิน
ไม่อยากจะเชื่อ คำชาย
เฝ้ามา
เป็นเราสองคนไหนไม่ได้แล้ว
เมื่อฟัง
โดนสปาร์ตาเฮ่แล้ว
แล้วให้โมโห ไม่อยากจะตบ ตอบโต้ อยากเอ็ด ตะลอเสียให้ลั่น ผู้ชายใจแย่
เห็นไหม
อ้าว
รังแกผู้หญิงเปรียบไปแต่สิ่ง บัดสี
เฝ้ามา
ไม่นึกกระจากปากดี สองหูร้อนชิงเลยฉัน ทำเป็นสรรเสกโทพ่อพระเอกไฮโซ
เห็นไหมล่ะ
ทำเป็นพูดโชว์ประชัน
โมโหแล้ว
ฉันนำความรักมาให้กับพี่ทำไมพี่พูดกับฉันแบบนี้
เริ่มงอนแล้ว
น้อง ฟ้าอุมา ฟังข้าไว้บ้าง
ทำไม
พี่ปวดใจจัง น้องจ๋า โปรดฟังไว้มั่ง นะอุมา
ไม่ฟังฉันไม่ฟัง
โอ้โอ้ยงอนงอนงอนนะ
ไม่ฟังแล้ว
งอนแล้ว
ไม่ฟังอะไรเลย
อืม ทำไงก็ได้ให้ฟังสิ
โปรดฟังไว้มั่ง
เขามีความต้องการ
นะอุมา
ทำไม
ใจเย็นๆดิลิเกนานๆเล่นที
ไม่ต้องมาก่อนเลย
โปรดฟังไว้มั่ง นะอุมาโปรดฟังวาจา ของฉัน โปรดฟังไว้บ้าง หากยังตะแบงอย่าหาว่าพี่แกล้ง แล้ว กัน
มันจะมากไปแล้วนะ
เฝ้ามา จะมาก
พี่มังจะหาย พี่มังจะหาย
บทเนี้ยกูถนัดไม่มีผิดหรอก โอ้ย
ตบซะ
ฟามุย
ตบซะดังซิปเลย
ฟามุย
เอ้า โหวุ่นวายจริง ตบให้ลืมบ้านเลขที่ไปเลย เอาอีกไหม
ฟามุย อีดำ
กูจะจิ้มตาบอดเลย
มันตบไม่ยั้งเลยเนี่ย อุ้ยขอโทษฟามุย อย่าเพิ่งเข้าใจพี่ผิดนะ
ชะ ไม่รู้ไม่ชี้
ฟามุย
ฮะ
งอนไปเลย
สั่นหมดแล้วเนี่ย
ฟามุยกำลังเข้าใจ มังชงายผิดนะฟามุย
งอนทั้งตัวเลยเนาะ
มังชงายขอโทษ
พี่มังชงาย
นะ
อืมตบให้ยุบไปเลย
พี่มึงเนี่ย
เจ้าชู้นะ เอออีหมูกลับมาจันเนี่ยได้วิชาชีพมาเยอะนะ
อืม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมึงก็ต้องกับกูมึงก็ต้องกับกู
นี่
หายผิดคู่แล้ว
จะให้ฟ้ามุ้ยเข้าใจว่าอย่างไร เห็นอยู่เต็มหูเต็มตา
ต้องเล่นหล่อๆด้วย
ว่าพี่กำลังกอดรัดฟัดเหวี่ยงกับฟ้าอุมาผู้เป็นน้องสาว
แต่มันไม่ใช่อย่างที่ฟ้ามุ้ยคิด
ทำไมจะไม่ใช่หากพี่ไม่รักฟ้ามุ้ยทำไมพี่ไม่บอกกับฟ้ามุ้ย
นั่น
พี่รักฟ้าอุมาฟ้ามุ้ยจะดีใจด้วยแต่พี่จับปลาสองมือแบบนี้พี่ทำถูกแล้วพี่ปะพี่มังจะหงาย
โกรธเหรอ
โกรธนะสิ
อย่าโกรธเลย
โกรธอีบทแม่งอนนะแม่งอนทั้งตัวด้วย
โอ้โห มาทั้งตัวเลย
ฟ้ามุ้ยรู้ไหม ถึงแม้ว่ามังชะไงไม่ใช่เป็นคนบางรักแต่มังชะไงก็รักเป็นบางคนนะ
นานเป็นไง
นี่
มึงน่า
ถ้าเล่นแบบเนี้ยไปเล่นไก่โจ๊กคนโน้นมันชอบพูดคำโคงแบบเนี้ย
จริงป่ะ
ชอบ
งอนอีกพี่พี่นี่หน่อย
อะไรอ่ะ
แป๊บนึงนะมานี่
ปะโถเอ้ยผู้หญิงก็ต้องงอนเป็นธรรมดาเห็นจ่ายนะ ฮะ
โอ้ บอกตรงๆนะ
เออ
ไม่เคยมีแฟนน่ะแล้วเนี่ย แฟนงอนน่ะต้องง้อไงอ่ะ
แฟนงอนก็ต้องง้อเลย
ง้อไงอ่ะ
ไอ้ปะโถไม่ต้องอะไรมากมายนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำให้ดูทำให้ดู
อืม
เออ
งอนยังมีอารมณ์แอะเก๊กท่ายนะ
กูก็นึกนางเอกก็ยืนโอ้ยแอคท่าถ่ายรูป แหมอยู่หลังลงไปถ่ายพอฮะ
อะไร พ่อเป็นนกเขาหรือไง
จะบ้าเหรอ